เนี่ยเดียนจะมาสอนวิธีการวางตัวในสังคมชั้นสูงที่ผู้ดีน่ะเขาทำกัน
ตายตาย คุณพี่จะสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ คุณพี่เองยังนั่งไม่ถูกท่าเลย
นี่คุณน้อง คนเป็นคุณหญิงคุณนายนั่นนะเขานั่งไขว่ห้างท่าเนี้ยกันทั้งนั้นแหละ
คุณพี่รู้ไหมคะว่านั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าการนั่งท่านี้จะสบายและก็ทำให้ดูเนียบขึ้น แต่จริงๆแล้วการนั่งในลักษณะนี้เป็นประจำจะทำให้กระดูกสันหลังบิดตัวไปกดทับเส้นประสาทและเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาทั้งสองจะถูกแรงของขาบีบเอาไว้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกส่งผลให้หัวใจทำงานหนักเป็นพิเศษเพราะต้องลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆดังนั้นจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและร่างกายทรุดโทรม
อุ๊ยแล้วนี่เธอเป็นใครยะมาสอนฉันเนี่ย ดูฉันสิเนี่ย ตูดบิดอย่างกับนางแบบ
โถนางแบบเอานางแบบแถวตรง
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
กระบะเลี้ยวกลับสามพี่น้องขี่รถซ้อนสามชนกลางลำกระบะ ฆ่าโหดเศรษฐีเมืองจันทร์ใช้ของแข็งทุบหัวก่อนชิงเงินพร้อมกระบะ คลองใหญ่จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันต้นไม้ กระบะเลี้ยวกลับสามพี่น้องขี่รถซ้อนสามชนกลางลำกระบะบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดเวลา 0:15 น.วันที่ 11 มิถุนายน 2560 ร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 3 รายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดและรถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บบริเวณใกล้เคียงปั๊มน้ำมันปตท.หนองเสม็ดถนนสายตราดแหลมงอบตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 3 ราย ชาย 2 ราย หญิง 1 ราย อาการสาหัสมีทั้งแขนขาหักและศีรษะแตก เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากนั้นรถกู้ภัย รถกู้ชีพทั้ง 2 โรงพยาบาล ได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลตราดทราบภายหลังว่าผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บยี่ห้อ Honda Wave หมายเลขทะเบียนกชล671 ตรา ด้านหน้ารถพังยับเยิน ส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะอิซูซุหมายเลขทะเบียนบง8412 ตรา ด้านขวาของตัวรถถูกชนเป็นรอยยุบและกระจกแตก ทราบชื่อคนขับชื่อนายถารัญญพาสอายุ 26 ปี นายถารัญญพาสให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองเพิ่งขับรถออกจากปั๊ม จากนั้นได้เลี้ยวรถกลับ ช่วงนั้นมองแล้วว่าไม่มีรถคันไหนตามมาก่อนจะถูกรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ซ้อนสามไม่สวมหมวกกันน็อกพุ่งชนกลางลำ โดยรถจักรยานยนต์ไม่มีไฟหน้าที่แสงสว่างพอทำให้ตนเองมองไม่เห็นว่าตามมาจนเกิดเหตุขึ้น อย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพร้อมถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วจะทำการสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งถึงอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปว่าเกิดจากความประมาทของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ ฆ่าโหดเศรษฐีเมืองจันทร์ใช้ของแข็งทุบหัวก่อนชิงเงินพร้อมกระบะเบื้องต้นคาดเป็นการฆ่าชิงทรัพย์วันที่ 11 มิถุนายน 2560 เวลา 13:45 น.ร้อยตำรวจโทสมพงษ์บุญไทยร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านแปงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีได้รับแจ้งมีเหตุฆาตกรรมบริเวณริมสวนลำไยภายในหมู่บ้านคลองบอนหมู่ที่ 4 ตำบลหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต1รายขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางตรวจสอบด้วยหลังรับแจ้งร้อยตำรวจโทสมพงษ์บุญไทยร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านแปงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีจุดอำเภอโป่งน้ำร้อนและแพทย์เวรโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากถนนสายหลักหมู่บ้านคลองบอนเข้าไปภายในริมสวนลำไยกว่า 200 เมตรพบร่างนางวิไลจิตสุนทรอายุ 70 ปีนอนหงายในเสื้อผ้าชุดคลุมหน้าผากและศีรษะยุบไปครึ่งซี่จากการถูกของแข็งทุบอย่างรุนแรงห่างจากร่างผู้ตายพบท่อนไม้หนึ่งท่อนตกอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงรวมทั้งบริเวณปากทางเข้าสวนลำไยริมถนนสายหลักบ้านคลองบอนซึ่งห่างจากร่างนางวิไลกว่า 200 เมตรพบรถยนต์ปิกอัพไฮลักซ์วีโก้4ประตูสีดำหมายเลขทะเบียนกท 8158 จันทบุรีพลิกตะแคงกลางท้องร่องริมถนนตรวจสอบภายในรถพบเอกสารต่างๆของรถปิกอัพคันดังกล่าวเป็นรถของนางวิไลและเศษชิ้นเนื้อมนุษย์ติดอยู่บริเวณริมประตูห้องโดยสารจากการสอบสวนนายปีดาจิตสุนทรอายุ 43 ปีหลานผู้ตายทราบว่านางวิไลเป็นคนที่มีฐานะดีทำสวนลำไยหลายร้อยไร่ในจำนวนหลายแปลงโดยทำสวนลำไยอย่างเป็นล่ำเป็นสันมีลูกจ้างทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาทำงานด้วยจำนวนมากรวมทั้งยังเป็นแม่ยายของนายทหารรายหนึ่งโดยบุตรสาวแต่งงานกับนายทหารนายปีดาให้การต่อว่าก่อนที่นางวิไลจะเสียชีวิตคืนวันที่ 10 มิถุนายนนางวิไลและลูกน้องพากันไปเที่ยวร้านคาราโอเกะภายในอำเภอโป่งน้ำร้อนโดยใช้รถปิกอัพคันที่ตกลงไปในร่องกลางถนนเป็นพาหนะกระทั่งเช็คบิลค่าอาหารนางวิไลมีเงินติดตัวไม่พอชำระจึงนั่งรถคันดังกล่าวพร้อมลูกน้องกลับมายังสวนลำไยเพื่อนำเงินไปชำระค่าอาหารแต่ปรากฏว่ามาเสียชีวิตในบริเวณที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเงินที่นางวิไลกลับมาเอาก็หายไปด้วยจากการประเมินสถานที่เกิดเหตุและเศษชิ้นเนื้อมนุษย์ที่ติดกับประตูรถของนางวิไลเจ้าหน้าที่พบว่าคนร้ายลงมือได้อย่างใจเย็นรอให้นางวิไลกลับไปเอาเงินก่อนเมื่อมาถึงรถกระบะของนางวิไลจึงทุบด้วยของแข็งกระทั่งเศษชิ้นเนื้อจากร่างกายนางวิไลกระเด็นหลุดไปติดประตูจนแน่ใจว่านางวิไลเสียชีวิตคนร้ายจึงได้นำเงินและรถปิกอัพไปโดยถอยรถจากจุดเกิดเหตุไปยังถนนสายหลักแต่รถเสียหลักตกลงไปในร่องจึงจำเป็นต้องทิ้งรถหลบหนีไปซึ่งประเด็นการฆาตกรรมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์และจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
คลองใหญ่จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันต้นไม้ ที่บริเวณหมู่ที่ 9 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นางสาวสุรีรัตน์ธนากิจ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ มีทหารนักเรียนประชาชนตำบลคลองใหญ่ร่วมพิธีสำหรับกิจกรรมนี้ผู้อำนวยการวินัยบุญล้อมผู้อำนวยการบริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 จังหวัดตราดร่วมกับสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 45 ด่านเก่าจังหวัดตราดได้ร่วมกันนำต้นกล้าโกงกางใบใหญ่จำนวน 3,000 ต้นพร้อมด้วยพันธุ์สัตว์น้ำเช่นปูดำจำนวน 200 ตัวเข้าร่วมกับกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนอำเภอคลองใหญ่ชุดปฏิบัติการที่ 23 บ้านไมลูดโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมโรงพยาบาลคลองใหญ่และผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมที่บริเวณหมู่ 9 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยใช้เนื้อที่บริเวณป่าชายเลนจำนวน 16 ไร่เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืนทางกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนอำเภอคลองใหญ่จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของป่าชายเลนอำเภอคลองใหญ่ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของอำเภอคลองใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์น้ำต่างๆที่อาศัยป่าชายเลนแห่งนี้เป็นที่พักอาศัยขยายพันธุ์จำนวนมากอีกทั้งยังสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่หาสัตว์น้ำออกมาขายได้อีกด้วยทางอำเภอคลองใหญ่เห็นว่าป่าชายเลนควรได้รับการปกป้องดูแลรักษาฟื้นฟูในส่วนที่เสื่อมโทรมเพื่อให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญให้มีความยั่งยืนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ของอำเภอคลองใหญ่ให้คงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน
เจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้คณะครู โรงเรียนระยองวิทยาคมโดยการนำของท่านผู้อำนวยการ ได้เข้าปฏิบัติธรรม1 วันเต็มเช้าจนเย็นนั่งกับพื้นปฏิบัติธรรม วันนี้ขอขอบใจลูกๆทุกบ้าน ที่ทำให้พ่อแม่ได้เป็นพ่อแม่ของข้าราชการ ที่ทำให้ลูกได้มีความภูมิใจว่าแม่กับพ่อ ได้เป็นครู วันนี้เราจึงเชื่อว่า คนทุกคนล้วนมีความฝันของตัวเองแต่ขึ้นอยู่กับใครที่จะสามารถ ไต่ไปถึงระดับความฝันที่สูงสุดที่คิดอยากไป วันนี้จึงขอให้คณะครูทุกท่านมีกำลังใจ ว่าทุกอย่างที่เราเจอ ล้วนแต่เป็นบทบาทของชีวิตที่จะทำให้เรามีบารมี ถ้าไม่มีแรงต้าน นกก็ไม่สามารถบินได้ลมใต้ปีกถือว่ามีความสำคัญ ถ้าหากท่านทั้งหลาย ได้เจอสิ่งที่ทำให้ชีวิต จะต้องเกิดแรงต้านในการที่จะต้อง ดำเนินชีวิตไปด้วยความยากลำบากให้ทราบเถิดว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตยิ่งสูงขึ้นไปมากขึ้น แต่สุดท้ายเราก็ทราบดียิ่งสูงขึ้นไปบนฟ้าเจอฟ้าแงนขึ้นไปก็ยังมีฟ้าที่เหนือฟ้า ถ้าเราพึงพอใจในฟ้าที่เรามี และพอใจในระดับที่เราอยู่เท่านั้นชีวิตก็คงมีความสุขได้แล้วอาจจะไม่ต้องไปคว้าฟ้าที่อยู่ไกลนัก คว้าท้องฟ้าเท่าที่เรามี เงินเดือนตำแหน่ง ที่มีอยู่กับความสุขคงเป็นคำตอบที่ดีกว่าคำตอบใดๆ จึงขอให้กำลังใจคณะครูทั่วประเทศ ได้มีกำลังใจต่อสู้กับทุกอุปสรรคที่ยังต้องเจออีกมากนัก ขอเจริญพรอนุโมทนาขอบใจทุกๆหัวใจที่มีความมั่นคง ขออนุโมทนา